สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะครับ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมมะยงชิดนะครับ มะยงชิดเนี่ยเขาจะติดดอกช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศเย็น เขาจะเริ่มสะสมอาหารแล้วก็แทงช่อดอกมานะครับ ผลที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นผลที่เกิดจากดอกช่วงเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนขนาดเท่าไข่ไก่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะครับ ครับ ปีนี้ติดพอสมควรนะครับ ครับเห็นไหมครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเนื่องจากว่าผลของเขายังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ ก็โชคดีนะครับที่ปีนี้ติดผลนะครับ ทีนี้สิ่งที่อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆและให้เพื่อนๆได้ดูคืออะไร เพื่อนๆเห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้น เขาติดดอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังจำได้ในช่วงปลายเดือนมกราคมเนี่ย มันจะมีช่วงสัปดาห์หนึ่งที่อุณหภูมิลดลง อย่างรวดเร็วนะครับ นั่นก็เป็นผลที่ทำให้มะยงชิดเกิดการแทงช่อดอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็ต้องมาลุ้นต่อนะครับว่า <laughs> ช่อดอกที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะติดเป็นผลหรือไม่นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์สั้นๆ ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ